คนที่หนึ่งคุณป้าเอาลงปุ๊บคนที่สองเอาลง คนที่สามเอาลง
เอาอย่างป้า
นี่ค่าตัวจะแพงนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสเมเนียค่ะ ค่ะ วันนี้วันหยุดยาวนะคะ ไม่มีที่ไปก็เลยมากินข้าวบาร์บีคิวกันนะคะ ที่ Somerset นะคะ โดยที่พี่พรเป็นเจ้าภาพนะคะ พี่พรอยู่แถวนี้ พวกเรามาจากทางลองเซสตันทางไกลลองเซสตัน พี่มาลีอยู่พิธีพอยพี่ต้อยอยู่ลองเซสตัน พี่แต้มอยู่เดวอนพอร์ตนะคะ สุริอยู่ลองเซสตันนะคะ พี่ดินนาอยู่ลองเซสตันตอนนี้ทุกคนมาเยี่ยมพี่พรโดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวจะมาวันนี้มาปิ้งย่างกันค่ะ มาสนุกสนานกันนะคะ ยังไงติดตามดูนะคะ ว่าในนั้นมีอะไรบ้างที่เราจะกินกันวันนี้เนาะตามกันมานะคะขอบคุณค่ะ หยุดกันนะคะ ไม่มีที่ไปค่ะ บาร์บีคิวโดยเฉพาะเลยค่ะ
Have water.
นะคะ นี่ค่ะ ที่ Somerset นะคะ บาร์บีคิว นั่นนั่นส้มตำเราโดยเฉพาะค่ะครก ว่ามันยังมีนั่นอยู่
I take that one.
เอา
ดูไม่ได้เย็นๆต้องไปรับหัว
โอ้เฮ้ยอันนี้ต้องมีน้ำก่อนนะคะ น้ำแดงก่อนนะคะ ถึงมีกำลังเนี่ย โอ้อันนี้ก็แผนกบาร์บีคิวนะคะ ต้องมีน้ำแดงค่ะ ไม่มีน้ำแดงนี่ไม่ได้เลย ใช่ เราต้องกินน้ำแดงเนาะ โอ้โห พี่พรถอยมาโดยเฉพาะเลยนะคะ เนี่ยเตาบาร์บีคิว นะ นะ วันอีสเตอร์นะคะ พี่ต้อยไปไหนแล้ว ไอ้จอยเข้าไป สุริก็อินแน่
เอาเร็วๆหน่อยเมื่อย
เอา
All right.
เย้
ไปแย่งซีนนะคะ
วันนี้วันหยุดนะคะ นั่นสวัสดีค่ะ พี่ต้อยพี่แต้มนะคะ เราก็มาบาร์บีคิวกันจ้า Somerset
มีความสุขกันนะคะ
เนาะ จ้าจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะพิมพ์
อะไรคะพี่
เอาอีกไหมเนี่ยตำอีกไหมเนี่ย
โอ้ไม่เลยพี่พรนะคะ
I have
อร่อยนะคะ อันนี้บาร์บีคิวของที่นี่ค่ะนะคะ
yeah.
เขามีให้โดยเฉพาะเลย แต่เผอิญพี่พรก็ซื้อมาอีกอันนึงค่ะ
สุริเข้าไป ตำที่พี่สิให้ตำนะไม่ได้ให้กิน ให้ตำนะคะ ดูสิคะแม่ค้าใส่แว่นตาค่ะ
อืม อร่อยนะพี่เนาะ
อร่อยมาก
อืม
เขาเก้าอี้นี่นั่งไม่ได้เลย
ดีนะ ถ้าไม่มีใครมา
เราทำสะอาดหมดแล้วก็จอง คนนั้นก็จะมาทำเหมือนกันนะเลยยังไม่
เขาเห็นพวกเรามั้ง
แค่คน
บรรยากาศด้านนอกนะคะ โอ้โห
Darling, have a look a little bit. Yeah.
โอเค
กระถินนะคะกระถิน
นะ อร่อย
แล้วนะ ดูโอ้ยพี่เขากินแล้วนะป้า
สวยนะคะ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดมากเลย อร่อย You can sit down over there. Can eat ส้มตำ together there. Yeah.
นี่อะไรอ่ะ
แผนกข้าวโพดเลย อากาศวันนี้อากาศดีมากค่ะ
ใครจะเอาข้าวโพดได้แล้วนะคะ
บอกแล้วว่าใครยกเตาแก๊ส
ใส่แว่นค่ะ ไม่งั้นตาตี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทานเลยค่ะ
อร่อยนะคะ เผ็ดมาก
ไปเลย ตามธรรมชาติเลยค่ะ
ส้มต
ข้าวโพดย่างค่ะ หวานกรอบ
อืม
ผัดกรอบผัดกรอบ
ลูก ชิ้นไก่ เอ้ยอะไรนะทอดมันไก่ค่ะ
ส้มตำอร่อยปะคะ
ส้มตำอร่อยเผ็ดสะใจ
โอ้อร่อยมากเลยค่ะโดยเฉพาะตำถั่วก็อร่อย
เผ็ดสะใจ
เกินหน้าเลย
เกินหน้าเกินตานะคะ
ใครทำปลาร้ามาคะน่าทานมากเลย
น้องจอยค่ะ
อุ้ยใครทำคะเนี่
ค่ะน้องจอยเหรอคะ
น้องจอยค่ะ
ยใช่ค่ะ
แหมเก่งจัง ฝีมือ
But it's a win now. Ah, penguin. ฮะ
พี่ไปดูดิเจ๊คนนั้นก็นั่งดูดอะไรอยู่คนเดียว
ใครอ่ะ
นี่ หนูกลัวใครเอาแก้วหนูนัวยางรัดไว้ โอเค โอเค
No, thank you.
อ๋อได้เจ๊
พนักงานเสิร์ฟนะคะ พนักงานล้างเลยนะคะเนี่ย อือหือ
เขาล้างไปทั่วแหละ
อืม
ไหนก็ล้าง
Yeah, good, yummy. ฮะ
Fair dinkum, not joking, fair dinkum.
เออ
Just say so.
Yeah.
Richard.
ออกกำลังกายกันค่ะชายทะเลกันจ้า หลังจากอิ่มแล้วก็เดินย่อยค่ะ
ปีเธอ เดี๋ยวเรา
โอ้โห
แอคหน่อยดิ
แอคหน่อยแอคหน่อย
โอ้ยมีแต่คนสวย
โอ้โห นะคะ โอ้โห พี่ต้อยแล้ว
โอเค
โอ้โห เลิศค่ะ เลิศค่ะ สวยค่ะ จบค่ะ
ฮะก็คิดว่าได้นะ ยกไม้ยกมือยกตีนก็ว่ากันไปโอเค
โอ้ยหลังจะเดินอิ่ม
ทานอิ่มสิคะ
หลังจะกินอิ่มนะคะ ก็เดินชายทะเลค่ะ โอ้
ไอ้นั่น
ไอ้นี่เข้าตาเลยค่ะมาเที่ยวทะเลกันนะคะ
ไปแล้ว
หรือว่าพี่พามาก็ไม่รู้
เออจ้า โอเคค่ะ สวยไหมคะอือฮะ
ได้แล้ว
ขยับเข้ามาสิ
แล้วคนขายล่ะ
นะพี่
ใหม่ที่ท่าขอหวยเธอ
นี่เดี๋ยวหนูเช็คให้เดี๋ยวขอเลข 3 ตัว
3 5 4ออกแน่นอนนะ
เล็กแรง
เลข9 รวมกันเป็นเท่าไหร่ 8 กับ 9 15
ทำไม ไม่เหรอ
เมาแล้วเนี่ยเมาทั้งคู่
แบตเตอรี่หมดเลยนะ Now it's 4 มันเหนื่อย beautiful 4
จะมุนน้ำมุนไปปล่อยให้เขาไป
หลับแล้วไม่อยากตื่นนะนอนแล้วตื่น
จบ
พี่สาวเราไปแล้วต้องอยู่ครบ
เอ๊
เอาอีกเอาอีกค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะแล้วพี่ตีก่อนนะแล้ว
เอาคนแรกก่อนคนที่สองคนที่สาม
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
สี่
ค่ะอ่ะแล้ว
ไม่ทำอ่ะทำแล้ว
เอาทำด้วยกันดิพี่
คนที่หนึ่งคุณป้าลงปุ๊บคนที่สองเอาลงคนที่สามเอาลง
เอาอย่างป้า
นี่ค่าตัวจะแพงนะ1 2
ค่ะ
3 4
เย้ ค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปที่พามาเที่ยว Somerset ที่ surf club นะคะและขอบคุณเขาต้องขอขอบคุณพี่พรนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ thank you Suri for coming แล้วก็พี่ต้อยนะคะ
ค่ะ
พี่พรค่ะ พี่มาลีนะคะ พี่ลินดานะคะ พี่เต้นนะคะค่ะให้ติดตามในเพจผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ ถ้าเกิดใช่กดแชร์
ใช่กด
ถ้าเกิดได้มาลินดาก็ต้องกดติดตาม
สิ่ง